อืม ฉ่ำมาก อืม สวัสดีค่ะ มาพบกับ Lucky Story อีกแล้วค่ะ วันนี้มากับ องุ่นแดงไร้เมล็ดค่ะ ช่อโตๆใหญ่ๆ ช่อนี้เกือบสองกิโลค่ะเพื่อนๆ ดูใกล้ๆ ช่อใหญ่มากสวยมากค่ะ เหมือนรูปหัวใจเลย องุ่นแดงไร้เมล็ด จะอร่อยไหมนะ ไปชิมกันค่ะทุกคน ไปค่ะ มาก ช่อใหญ่มาก เกือบสองกิโล โอ้โห อืม วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ พอดีว่า เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ เจ็บคอไม่สบายเพิ่งจะหาย อยากกินผลไม้มากๆเลยค่ะ ได้องุ่นไร้เมล็ดมา ช่อโตๆ ก็เลย จัดไป ช่อใหญ่ ช่อนี้เกือบสองกิโลค่ะ มาชิมกันค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ พร้อมแล้ว ขออนุญาตวางนะคะ หนักมาก ถือให้เห็นแล้วกัน ยั่วๆ <laughs> อืม หวาน อืม หวานมาก โอ้ หนัก ยกดัมเบลไปด้วย อืม อร่อยมาก อืม อืม หายไข้นะทุกคน อืม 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 อร่อยมาก อืม กรอบ กรอบและหวานมากทุกคน อืม ทำไมช่วงนี้องุ่นมันอร่อยจังคะ อืม อืม เพลินมาก อืม อืม ดูสิ กินแล้วหยุดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ อืม หวานมาก อุ๊ย ร่วง คนที่เป็นเบาหวานควรระวังนะคะ ผลไม้น้ำตาลเยอะ หนึ่งในนั้นก็คือองุ่น เยอะมาก กินง่ายมาก โอ้โห สวยมาก อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ มาสรุปให้ฟัง องุ่นช่อโตช่อยักษ์ของเรา ซื้อมาเกือบสองกิโลกรัมค่ะ ช่อนี้ ราคาไม่แพง กินง่ายมาก ช่อนี้สวยมาก ลูกแน่นๆ พอกินเข้าไปมันจะกรอบ กรอบและหวานมากๆเลยค่ะ องุ่นอะไรก็ไม่รู้อร่อย อร่อยมากๆ ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ Lucky Story บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อืม อร่อยมาก อืม กรอบ